ราคาทองคำผันผวนรุนแรงเช้านี้ทองไทยกลับมาบวก 400 บาท ขณะที่ gold spot ยืนเหนือ 2,370 ดอลลาร์ได้ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ 6 มิถุนายนนะครับ ช่วงนี้ราคาทองคำถือว่าเคลื่อนไหวผันผวนหนักเลยนะครับวันก่อนหน้ามีการเคลื่อนไหวขึ้นลงสลับกันไปเวลา 30 ดอลลาร์นะครับ เมื่อคืนนี้กลับมาบวก 30 ดอลลาร์ และเช้านี้ก็ยังทะยานบวกต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันว่าสาเหตุมาจากอะไรกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการเงินของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท TDC Gold จำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด และบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัด ก่อนจะไปดูราคา gold spot นะครับเราดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันบวกเพิ่มขึ้นมา 350 บาทนะครับ ก่อนที่อีก 1 ชั่วโมงถัดมาจะประกาศเพิ่มขึ้นมาอีก 50 บาท ทำให้ราคาทองคำแท่ง 96.5 ณ เวลา 10.30 น.นะครับ ราคาขายออกอยู่ที่ 40,900 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 40,800 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกที่ 41,400 บาท ราคารับซื้อ 40,067 บาท 88 สตางค์นะครับ คำนวณจากเงินบาทที่ 36.42 บาทต่อดอลลาร์ ราคาทองคำไทยเมื่อคืนบวกขึ้นมาแรงมากเลยนะครับ เพราะว่าช่วงท้ายตลาดเองราคา gold spot มีการปรับขึ้นแรงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามความเคลื่อนไหวของราคา spot กัน ไปดูมุมมองการลงทุนราคาทองคำไทยจากทาง Shining Gold ก่อนครับระบุว่านักลงทุนระยะสั้นที่เข้าซื้อแถว 40,300 บาทไปเมื่อวานนี้นะครับ รอพิจารณาขายแถวแนวต้าน 40,700 ถึง 40,760 บาทเป็นสำคัญนะครับ หากผ่านไม่ได้ให้ Let Profit Run นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านไม่ได้ควร Take Profit แล้วก็รอย่อเข้าซื้อใหม่นะครับสำหรับนักลงทุนระยะกลางที่ซื้อไป 40,300 ประมาณ 15-20% ที่สะสมไว้นะครับ ก็ควรกอดเอาไว้แน่นๆนะครับเผื่อไม้ที่เหลือสะสมไว้เช่นเดิมนะครับ โดยใช้นิ่งโกให้แนวต้านราคาทองคำไทยที่ 40,760 แล้วก็ 40,900 บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ 40,500 แล้วก็ 40,000 บาทนะครับ เราไปดูการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับ กลับมาปิดตัวแรง 30 ดอลลาร์นะครับ โดยราคาขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดที่ 2,357 ดอลลาร์ ก่อนที่ในช่วงเช้าวันนี้ราคายังขยับแรงต่อเนื่องนะครับ และขึ้นมาทดสอบแถว 2,375 ดอลลาร์ ต้องมาดูว่าจะสามารถยืนอยู่ได้หรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ราคา gold spot ปรับตัวขึ้นแรงตั้งแต่ช่วงค่ำวันนี้แล้วนะครับ หลังจากที่การเปิดเผยจำนวนตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของ ADP เพิ่มขึ้นมาเพียง 152,000 ตำแหน่งนะครับ ต่ำกว่าที่คาดการณ์มาที่ระดับ 175,000 ตำแหน่ง แล้วก็ต่ำกว่าเดือนเมษายนที่เพิ่มขึ้นมา 188,000 ตำแหน่งนะครับ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวถือว่าต่ำสุดในรอบ 3 เดือนเลยนะครับ ทำให้นักลงทุนมีความหวังว่าเฟดจะเริ่มพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย โดยล่าสุดทางเฟดวัตถุของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง 69% นะครับที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนนะครับ เพิ่มขึ้นจากระดับ 50% ในการสำรวจในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ราคาทองคำก็ยังปรับตัวขึ้นแรงนะครับ แม้ว่าดัชนี PMI ภาคบริการเดือนพฤษภาคมโดย ISM จะพุ่งขึ้นสู่ระดับ 53.8 นะครับ สูงสุดตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2566 นะครับแล้วก็สูงกว่าเดือนเมษายนที่ระดับ 49.4 นะครับแล้วก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ระดับ 50.8 นะครับซึ่งตัวเลข PMI นี่ก็ถือว่ามีความสำคัญเลยนะครับถ้าเดือนนี้ต่ำกว่า 50 อีกก็จะกดราคาทองคำได้นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ดันออกมาสูงกว่า 50 นะครับคืนนี้สหรัฐยังเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับราชการว่างงานรายสัปดาห์นะครับก็น่าจะทำให้ราคาผันผวนได้พอสมควรนะครับตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 1,000 รายสู่ระดับ 220,000 รายแล้วก็ก่อนหน้านี้ต้องติดตามผลการประชุมธนาคารกลางยุโรปด้วยนะครับว่าที่ประชุมจะลดดอกเบี้ย 0.25% ตามที่ระบุไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่นะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง TDC Gold มองว่าตัวเลขการจ้างงาน ADP ขยายตัว 152,000 ตำแหน่งน้อยกว่าที่ประเมินไว้นะครับขณะนี้อัตราจ้างงานยังทรงตัวนะครับส่งผลให้ตลาดคาดหวังว่าเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยนะครับทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นแรงนะครับหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขเมื่อวานนี้นะครับทั้งนี้ TDC Gold มองว่าภาพระยะสั้นราคาทองคำยังปรับตัวสูงขึ้นนะครับอาจไปสบแนวต้านแถว 2,370 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตลาดก็กำลังติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะประกาศในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับขณะที่ SCD Gold บอกว่าภาพรวมราคา gold spot เริ่มกลับมาดีนะครับแต่ว่าต้องยืนเหนือ 2,390 ดอลลาร์ให้ได้ภาพจึงเป็นภาพขาขึ้นที่แข็งแรงนะครับแต่ระยะสั้นดูเหมือนราคา gold spot จะแกว่ง sideway ในกรอบ 2,320 ถึง 2,370 ดอลลาร์เพื่อรอตัวเลขการจ้างงานในช่วง 1-2 วันนี้เป็นตัวชี้ชะตานะครับคืนนี้ห้ามพลาดติดตามว่าทาง ECB จะนำร่องลดดอกเบี้ย 0.25% ก่อนเฟดหรือเปล่านะครับแล้วก็หากเป็นแต่ไปตามที่คาดการไว้ก็อาจจะเกิดความผันผวนต่อค่าเงินดอลลาร์และก็ราคาทองคำได้นะครับอยู่ที่การตีความตอนแถลงนโยบายของประธาน ECB จึงต้องระวังไว้ด้วยนะครับ โดย ACT Gold ให้น้ำรายวันที่ 2,320 แล้วก็ 2,300 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,365 ถึง 2,390 ดอลลาร์ ขณะที่ ARR Gold Trading มองว่าราคา Gold Spot ดีดตัวขึ้นมาทดสอบแนวต้านในกรอบการเคลื่อนที่บริเวณ 2,360 ดอลลาร์อีกครั้งหนึงนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีสัญญาณการกลับตัว แต่ก็มีโอกาสสูงที่จะย่อตัวได้นะครับ ARR แนะนำลงทุนพิจารณาขายทองกำไรเพื่อดึงทุนกลับนะครับ แล้วก็รอซื้อเมื่อราคาเข้าใกล้แนวรับแถว 2,340 2,330 แล้วก็ 2,320 ดอลลาร์ พิจารณาตัดขาดทุนหากราคาปรับตัวต่ำกว่า 2,300 ดอลลาร์นะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,360 2,370 แล้วก็ 2,380 ดอลลาร์ ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ครับให้ในรายวันที่ 2,336 แล้วก็ 2,346 ดอลลาร์ ขณะที่แนวต้านรายวันอยู่ที่ 2,382 แล้วก็ 2,408 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกวันนี้นะครับ ราคาทองคำช่วงนี้ถือว่าเคลื่อนไหวผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญมีเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะครับ คืนนี้ไฮไลท์อยู่ที่ผลประชุม ECB แล้วครับว่าจะมีการลดดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ หลาย ๆ ธนาคารก็เริ่มมีการทยอยลดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หาก ECB มีการปรับลดจริงก็ต้องมาดูอีกด้วยว่าตลาดจะตอบรับยังไงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางประธาน ECB ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าจะลดดอกเบี้ยในเดือนนี้นะครับ ไม่ทราบว่าตลาดจะรับกับข่าวนี้ไปมากน้อยเพียงไร แล้วก็ทองคำจะวิ่งไปทางทิศทางไหนนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะวิ่งสวนกับดอลลาร์หรืออาจจะวิ่ง ขึ้นไปพร้อมกับดอลลาร์ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันต้องรอติดตามในช่วงค่ำๆนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายเดี๋ยวพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสเตรเลียนะครับมาดูมุมมองของออสเตรเลียกันว่าทิศทางราคาทองคำหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรรอติดตามนะครับช่วงนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ